สวัสดีครับ วันนี้พี่ต๋อยจะมา <coughs> ล้าง ปีกผีเสื้อนะครับ วันนี้จะมาสอนพี่ต๋อยล้างปีกผีเสื้อนะครับ วันนี้ครับ นี่ครับพี่ต๋อยกำลังแกะอยู่นะครับ ตอนนี้ครับ ครับ ให้พี่ต๋อยแกะสายยางออกแล้วก็เอา หนังยางรัดไว้ครับน้ำมันมันไหลออกนะครับ ตรงปีกผีเสื้อนี่จะมีสายน้ำมันเข้า เส้นหนึ่งออกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ถอด ท่อยางออกนะครับ ให้พี่ต๋อยถอดท่อยางออกนะครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับถอดตัวนี้นะครับพี่ต๋อยโอเค สอนพี่ต๋อยล้างนะครับวันนี้ สายยางออกแล้วก็รัดไว้ครับน้ำมันมันออกนะครับ โอเค ออกมาแล้วปีกผีเสื้อก็ ให้พี่ต๋อยถอดปลั๊กก่อนนะครับถอดปลั๊กครับ ยกซ้ายยกขวาครับแน่นนะครับ โอเคออกมาแล้วครับแล้วก็ขันน็อต4ตัวนะครับ น็อตปีกผีเสื้อ4ตัวครับ โอเคออกมาครับโอ้โหดำปือแล้วครับพี่ต๋อยบอก ไม่ได้ล้างมานานแล้วครับตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ได้ล้างนะครับเขาบอก โอเคให้พี่ต๋อยล้างแบบสะอาดแบบไหนก็แล้วแต่นะครับผมจะน้ำมันใส่ให้นะครับ ครับน้ำมันเทไปแล้วครับล้าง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 ครับ แปรงสีฟันล้างล้างล้างครับล้างไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับพี่ต๋อย พี่ต๋อยบอกได้เลย จะเอาสะอาดเจี๊ยบเลยเขาบอก เอาเนียบเหมือนออกศูนย์มาเลยเขาบอก โอ้พี่ต๋อยบอกดำปื้อแล้วครับท่าน พี่ต๋อยเทดูโอ้โหเอาใส่อีกใส่อีกใส่ล้างไปเรื่อยๆครับล้างไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักครับ นี่ครับล้างไปเรื่อยๆนะครับพี่ต๋อยล้างแล้วนะครับตอนนี้ครับ ล้างไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักครับพี่ต๋อยบอก ล้างเทล้างเทไปเรื่อยๆครับ แต่บอกใส่อีกใส่อีกน้ำมันใส่อีกใส่เข้าไป ต่อยบอกให้ล้างให้สะอาดเลยครับท่านโอ้ไม่เยี่ยมเลยครับ โอ้ด้านนี้เอี่ยมเลยพี่ต้อยบอกเอี่ยมเลย ผมอันนี้ฉีดให้อีกครับนี่น้ำยาล้างไอ้ <coughs> นี่ครับ น้ำยาล้าง อะไรนะแอร์โฟผมครับมันเหลือครับล้างให้ด้วยครับฉีดให้ด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับฉีดให้ด้วยนะครับ ซื้อมาจาก Lazada ครับกระป๋องหนึ่งล้างได้เยอะครับก็ไม่รู้จะล้างอะไรก็ล้างตรงนี้ครับโอเค ล้างต่อครับล้างไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักครับ ล้างอีกด้านหนึ่งครับล้างให้สะอาดเลยครับ ด้านนู้นสะอาดแล้วก็ด้านนี้ต่อนะครับ ฉีดฉีดฉีดให้ครับโอ้โหดำปื้อเลยครับพี่ต่อยครับ พี่ต่อยบอกโอ้โหสุดยอดเลย ล้างเองนี่ดีกว่าจ้างเขาล้างอีก เขาล้างข้างนอกเขาไม่ได้ถอดมาแค่นี้ครับ300ครับเขาบอก พี่ต่อยก็เลยมาหาให้ล้างเองนะครับที่นี่ ล้างให้สะอาดเลยนะครับท่าน พี่ต่อยบอกจะเอาสะอาดหมดจดขาวเนียบเลยเขาบอก ให้สะอาดเนียบเลยเขาบอก ข้างในก็เอากระดาษทรายละเอียดปัดปัดเลยนะพี่ต่อยครับตรงนี้นะครับที่เป็นขอบขอบเนี่ยครับ กระดาษทรายปัดให้มัน สะอาดไปเลยเอานี่ กระดาษทรายเบอร์พันครับละเอียดมากเลยครับฉีดฉีดอีกนิดนึงก่อน แล้วก็กระดาษทรายปัดไปเลยครับ นั่นครับจะสะอาดแค่ไหนก็ปัดเอาเลยครับ ครับปัดให้มันสะอาดไปเลยนะครับ ฉีดอีกครับฉีดอีกครับให้มันสะอาดไปเลยครับให้มันสะอาดไปเลยครับ โอเคพี่ต่อยล้างตรงนั้นผมก็จะมาแกะตัวนี้ล้างเหมือนกันครับ พี่ต่อยล้างปีกผีเสื้อผมจะมาล้างไดครับ มัดไว้ก่อนนะครับ ให้มัน เวลาต่อก็ให้มันเข้าที่เข้าทางครับนี่ครับมักไว้นะครับขันน็อต2ตัว3ตัวนะครับด้านล่างครับ ไม่ยากครับไม่ยาก พี่ต่อยใส่ต่อนะครับดูพี่ต่อยใส่กันครับ พี่ต่อยบอกทำไมใส่ยากใส่เย็นเหลือเกินพี่ต่อยบอก ก็ขยับครับขยับให้มันตรงรูครับโอเคพี่ต่อยบอกง่ายมากเลยครับตรงรูเข้าได้ เอาละเอาสายยางเสียบแล้วพี่ต่อยบอก <coughs> สายยางเสียบนะครับ โอเคเสียบเรียบร้อยครับ ก็บีบครับบีบบีบครับ โอเค พี่ต่อยบอกเอ๊ะทำไมไม่ลงครับ <laughs> ก็มันค้างอยู่ตรงนี้ครับ พี่ต่อยบอกไม่ลงครับ ที่ไหนได้มันค้างอยู่นะครับโอเคใส่ได้เรียบร้อยครับ โอเคผมก็จะมาถอดของผมมั่งแล้วครับทีนี้ ผมก็จะล้างเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตัวเก่าครับซื้อตัวใหม่มาใส่แล้วครับ Lazada 1,500 บาทครับตัวนี้ผมก็จะ ล้างเก็บไว้เป็นอะไรนะครับตัวนี้นะครับ ซีลินอยก็เปลี่ยนแล้วครับมันก็ สตาร์ท2ทีครับติดครับมันสตาร์ททีแรกเนี่ยมันจะฟีดครับ มันเหมือนไม่เตะครับ พอสตาร์ทที่2ก็ชึ่งเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะล้างเก็บไว้ครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับต้องขันตัวนี้ออกนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ต้องออกนะครับ ซีลินอยออกนะครับ ครับออกมาแล้วครับ ก็จะแกะตัวนี้ออกนะครับ แกะตัวนี้ครับ ดูพี่ต่อยประกอบดูว่าถูกต้องหรือเปล่าครับ แน่นใช้ได้ครับ โอเคใช้ได้ครับพี่ต๋อย สุดยอดครับ เป็นท่อหายใจมันนะครับ เอาน้ำล้างไอ้น้ำมันออกนะครับ กลัวสตาร์ทแล้วเป็นประกายไฟนะครับ ล้าง น้ำมันมันออกก็ สตาร์ทดูนะครับพี่ต๋อยครับสตาร์ทดูเลยครับสตาร์ทดูเลยครับโอเค ใช้ได้ครับผมก็มาลองของผมต่อครับ แกะต่อนะครับ <coughs> ออกมาแล้วครับถอดเป็นชิ้นๆเลยครับทีนี้ นี่ออกมาแล้วครับ นี่เฟืองมันนะครับ ต้องล้างให้สะอาดนะครับนี่ครับเฟือง ถอดเป็นชิ้นๆเลยครับนี่ครับนี่ครับ อ๋อมันต้องเอาซิลินอยด์ออกก่อนครับมันถึงจะออกได้ครับ นี่ครับ ยกนิดๆครับดันขึ้นนิดนึงครับเนี่ยครับเป็นหนังกระติกอยู่ตรงนี้ครับก้ามปูครับเนี่ยแย่ลงไปตรงนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เป็นก้ามปูนะครับมีร่องอยู่นะครับ นี่เฟืองมันนะครับ ครับล้างเสร็จแล้วก็จะประกอบแล้วนะครับ ล้างเสร็จแล้วก็จะประกอบครับมีจำนวนชิ้นมันมีเท่านี้นะครับ ครับทีนี้ก็จะมา เปลี่ยนฐานด้วยนะครับไหนๆแกะออกมาแล้วก็เปลี่ยนฐานด้วยครับเพราะว่า ฐานมันหมดไป2ก้อนนะครับ ฐานไฟบวกครับหมดไป2ก้อนส่วนไฟลบยังไม่หมดนะครับ แต่ซื้อมาเขาให้ทั้ง4ก้อนนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนแค่2ก้อนก็พอครับเพราะว่า2ก้อน ไฟลบมันยังเหลือเยอะครับ นี่ครับ4ก้อนเลยนะครับ <coughs> นี่ครับทุ่นมันนะครับ แกะทุ่นออกนะครับ โอ้โหดำปื้อครับตัวนี้ก็ต้องเอากระดาษทรายละเอียดปัดให้มันขาวๆครับเนี่ยครับ ปัดให้มันขาวๆก่อนนะครับ ครับกระดาษทรายละเอียดปัดเหมือนเดิมนะครับ ขัดให้มันขาวๆเลยนะครับ ครับสะอาดแล้วครับนี่ครับ โอเคครับ ทีนี้ก็จะมาเปลี่ยนแปลงถ่านตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีขายนะครับเป็นชุดก็ 200-300 บาทครับไม่แพงนะครับตัวนี้ครับ แต่ถ้ามันไม่เป็นสนิมไม่เป็นอะไรก็สามารถเปลี่ยนแต่ถ่านก็ได้นะครับตัวนี้ โครงสร้างมันไม่ได้เสียหายครับ เนี่ยถ่านใน ไฟบวกนั้นมันหมดอะครับ ครับวิธีเอาออกก็เอาไขควงแบนงัดตรง ลวด ที่มัน กดไว้ที่ว่าให้มันสไลด์อะครับตัวนี้ครับเนี่ยครับ ค่อยๆงัดครับเนี่ยงัดขึ้นมาครับแล้วก็ดึงออกแล้วครับ เนี่ยครับดึงออกง่ายๆนะครับ อีกข้างก็เหมือนกันนะครับ งัดตรง สปริงมันกดอยู่ครับ มันไม่เป็นสนิมมันก็สไลด์ดีนะครับเนี่ยสไลด์จนหมดเลยนะครับ ค่อยๆงัดไปเรื่อยๆครับเหนื่อยก็พักครับ ครับดึงออกเลยครับนี่ครับ เนี่ยครับออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยครับ นี่ครับของติดมาเลยนะครับเนี่ยของติดรถมาเลยนะครับเนี่ย สองก้อนนี้ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนก็งัดตรงนี้ครับไขควงแบนงัดตรงนี้ก็พับเหมือนเขาครับก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ไม่ต้องเปลี่ยนครับเพราะว่ามันเหลือเยอะอยู่ครับเนี่ยครับ พอๆกันเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เหลือเยอะครับตัวนี้มันไม่ได้หมดง่ายๆครับ เพราะว่าถ่านไดสตาร์ทนี่มันไม่ได้เปลืองครับเราสตาร์ทครั้งหนึ่งก็ ขี่ไปไหนตอนไหนได้หมดครับถ้าเราไม่ดับเครื่องนะครับ เนี่ยครับผมจะมาเปลี่ยนตัวนี้ครับ ถ่านตัวนี้จะรู้สึกก็จะเป็นถ่านไฟบวกนะครับนี่ครับ มันติดกับคอยเลยนะครับเนี่ยครับ มันย้ำๆด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมหาวิธี ตัดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้เชื่อมแล้วก็เอาหางปลาเชื่อมให้มันติดๆนะครับ กันมันละลายอะครับเพราะมันร้อนมากนะครับ เอาละผมจะเอาเครื่องเจียมินิตัดนะครับ เจียตรงที่เขาพับไว้อะครับ ตัวนี้มันตัดไม้นะครับตัดพลาสติกครับเดี๋ยวผมจะเอาที่ตัดเหล็กนะครับ ตัวนี้ครับมันเล็กดีนะครับ มันเข้าซอกเข้ามุมได้ด้วยนะครับตัวเล็กดีนะครับ เอาละผมจะมาเปลี่ยนตรง ใบ ตัดเหล็กตัดไอ้พลาสติกก่อนนะครับ โอเคตัดเรียบร้อยครับเปลี่ยนเรียบร้อยครับโอเคเร่งครับให้พอดีพอดีนะครับ โอเคครับ ก็จะตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้นะครับเจียให้มันออกครับเร่งขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับตัดตรงนี้นะครับ มุมกล้องมันขยับลงครับมันเลยบุกมัวมัวนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัวเปลี่ยนตัวใหญ่ครับตัวเล็กมันไม่ค่อยคมครับเปลี่ยนตัวใหญ่ก่อนนะครับ เร่งครับตัดเหมือนเดิมนะครับ ตัวใหญ่นี่จะตัดง่ายกว่านะครับ นี่ครับเจียเข้าไปครับ ตัดที่มันพับไว้ครับเป็นคล้ายๆตัวต่อหางปลาเหมือนกันนะครับ โอเคตัดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ ครับ บีบให้มัน ตรงๆนะครับเดี๋ยวจะเอาหางปลาเสริมให้มันแน่นครับนี่ครับเอาหางปลาเสริมหน่อยนะครับ ให้มันยึดให้มันแน่นๆครับไม่ให้ลวดมันละลายครับเวลาร้อนมานะครับนี่ครับเรียบร้อยครับ ปักกีเรียบร้อยครับ เสริมลวดเสริมตัวต่อไปแล้วนะครับ โอเคทีนี้ก็ ใส่ตัวนี้ครับ ใส่ทุ่นไปเลยนะครับ นี่ครับใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ไปก็งัดซ้ายงัดขวาครับตัวนี้ครับ ครับใส่เรียบร้อยครับงัดซ้ายงัดขวาครับ โอเคด้านนี้เราก็มาใส่เฟืองกันนะครับด้านนี้มันมีมาร์กอยู่นะครับแต่ว่า ดูแล้วมันไม่เป็นไรนะครับใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ มันสามารถหมุนได้ รอบทิศทางครับ ใส่ไปเลยครับไม่มีกฎเกณฑ์นะครับตัวนี้ครับถึงมันจะมีมาร์กนะครับ เนี่ยครับมันหมุนได้รอบทิศนะครับ ก่อนจะเอานี้ใส่ก็ใส่จระบีนิดๆครับ นี่ครับเอาจระบี ทนความร้อนสูงเลยนะครับนี่ เป็นละเอียดนะครับ นี่ครับเฟืองครับใส่ก็ไม่ต้องใส่มากครับใส่ให้มันลื่นๆนิดๆนะครับ ใส่เยอะเดี๋ยวก็เป็น เขม่าเป็นคราบมันจะฝืดนะครับ ใส่ให้มันลื่นๆนะครับแค่นี้ครับ โอเคส่วนฝาครอบนี่จะมีมาร์กอยู่นะครับ จะมีมาร์กอยู่นะครับดูดีๆนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ครับมาร์กของมันนะครับ โอเคใส่ตรงนี้ครับมาร์กมันครับ ตัวนี้ถูกนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับมีมักของมันใส่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ โอเคครับแล้วก็สวมใส่ไปเลยนะครับนี่ครับแล้วก็หมุนให้มันดังแก๊กครับเนี่ยครับมันจะเข้าล็อกของมันอยู่นะครับเนี่ย เข้าล็อกของมันนะครับ ตัวนี้ก็ใส่จระบีนิดๆกับหัวตัวบูทมันนะครับบูทมันอยู่ข้างในเนี่ยครับ เนี่ยติดกับโครงนะครับอยู่ข้างในนะครับบูทมันครับ เนี่ยครับเวลามันเตะมันก็ อยู่ตรงบูทเนี่ยครับ บูทมันจะฝังอยู่ข้างในอะครับ ตัวเตะก็ตัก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 ได้ครับ ตัวนี้เป็นก้ามปูครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นก้ามปูนะครับใส่ตรงนี้นะครับครับ ก็แย่เข้าไปนะครับ แย่เข้าไปตรงนี้ครับเนี่ยครับ ครับใส่เข้าไปแล้วก็บิดให้มันดังแก๊กครับมันจะเข้าล็อกของมันนะครับ เนี่ยครับตัวเตะมันนะครับ หมุนครับหมุนแล้วก็มันก็จะล็อกของมันเลยนะครับนี่ครับ เนี่ยครับเข้าล็อกมันแล้วครับ ส่วนตัวซิลินอยด์นี่ก็ วิธีใส่ก็ ให้มันเข้าตรงร่องตรงนั้นนะครับเป็นหนังกระติกตรงนั้นนะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็ใส่ให้มันตัวสั้นอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยครับวิธีใส่นะครับ ตัวสั้นต้องอยู่ข้างในนะครับถ้าอยู่ข้างนอกตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องอยู่ข้างในนี่ครับตัวสั้นมันนะครับ นี่ครับแย่ครับไปตรงหนังกระติกตรงนั้นนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องถอดออกมาก่อนนะครับก็เอา ซิลินอยด์ใส่ก่อนนะครับจะง่ายนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้จะง่ายกว่านะครับ แล้วก็นี้ล็อกเข้าไปต่อนะครับ ตัวนี้หมุนเข้าหาล็อกของมันนะครับมันจะดังแก๊กก็ถือว่า ใช้ได้ครับ เนี่ยตัวนี้จะเข้าตรงนี้ครับ เนี่ยครับเข้าตรงนี้นะครับ ขันก็ให้มันตึงๆมือก็พอแล้วครับไม่ต้องถึงกับแน่นมากนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ ครับฝาครอบตรงนี้ก็ใส่บูทตรงนี้นิดๆครับ จระบีครับ ทนความร้อนครับเนี่ยใส่เรียบร้อยก็ครอบลงไปเลยนะครับ ดูตรงมากมันจะอยู่ตรงพลาสติกตรงนี้ครับจะเข้าล็อกกันพอดีนะครับนี่ครับ ส่วนรูไม่ตรงนี่เราก็หาเหล็กเล็กๆแย่ๆให้มันตรงนะครับแล้วก็ใส่น็อตได้นะครับ ก็น็อตสองข้างนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ น็อตยึดครับตัวนี้ครับสำคัญมากนะครับอย่าให้หายนะครับ เรียบร้อยก็ขันให้มันตึงๆมือก็พอครับตัวนี้ครับ โอเคเรียบร้อยแล้วก็มาเช็คการ ช็อตลงกาวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ต้องไม่ลงกาวนะครับเป็นตัวถังนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ กับตัวนี้ได้ครับลงกาวไม่เป็นไรครับ นี่ครับใช้ได้ครับ กาวครับต้องไม่ลงนะครับไฟกับกาวครับไม่ถูกกันนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเทสดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าครับหลังประกอบ ล้างแล้วก็ประกอบครับ นี่ครับอันนี้ ไฟลบนะครับไฟลบคีบลงกาวนะครับ คีบลงกาวส่วนไฟบวกก็ คีบตรง น็อตยาวๆนี่นะครับ
Lazada 979 ดีลพิเศษราคาถูกมากเวอร์จำนวนจำกัดชุดถังปั่นนี้คือที่สุดของการทำความสะอาดใช้
นี่ครับ นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับ นี่ครับใช้งานได้ปกติกับแรงด้วยนะครับ ดูตัวเตะมันนะครับดูครับนี่ครับเตะได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับการล้างแล้วก็ประกอบไดสตาร์ทนะครับ Toyota 2014 นะครับรถอดีตปี 2014 นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับที่รับชมครับ